เมล็ดพันธุ์แห่งความซื่อสัตย์ ในเช้าวันหนึ่ง โรงเรียนแห่งหนึ่ง เต็มไปด้วยความคึกคัก เพราะครูมาลี ครูประจำชั้นที่ทั้งใจดีและเข้มงวด ได้ประกาศกิจกรรมพิเศษให้กับนักเรียนในห้อง ครูนำถุงเล็กๆ ที่ภายในมีเมล็ดพันธุ์ต้นไม้คนละเมล็ดมาแจกให้เด็กๆทุกคน ครูมาลีบอกกับนักเรียนว่า ครูจะให้พวกเธอปลูกเมล็ดพันธุ์นี้ที่บ้าน รดน้ำ ใส่ใจ ดูแลให้ดี อีกหนึ่งเดือน เราจะมาดูกันว่า ใครสามารถปลูกต้นไม้ให้เติบโตได้ดีที่สุด คนที่ทำได้จะได้รับรางวัลคนขยันจากครูนะจ๊ะ เด็กๆ ต่างดีใจและตั้งใจจะปลูกให้ได้ต้นไม้ที่สวยที่สุด เด็กชายต้นก็เป็นหนึ่งในนั้น เขารีบกลับบ้านหลังเลิกเรียน พร้อมเมล็ดพันธุ์เล็กๆ ในมือ เขาหยิบกระถางเก่าๆ มาทำความสะอาด ใส่ดิน และปลูกเมล็ดนั้นลงไปอย่างระมัดระวัง จากนั้นเขารดน้ำทุกวัน และเฝ้ามองมันด้วยความหวังว่าจะงอกขึ้นมาในไม่ช้า แต่วันแล้ววันเล่าผ่านไป เมล็ดในกระถางของต้นก็ยังไม่งอกเสียที เขาเริ่มรู้สึกท้อใจ แต่ก็ยังคงรดน้ำต่อไปโดยไม่ยอมแพ้ ไม่เป็นไรหรอกลูก บางทีต้นไม้ก็ต้องใช้เวลา อดทนไว้นะลูก ต้นพยักหน้าและตอบเบาๆว่า ครับแม่ ผมจะไม่ยอมแพ้ เวลาผ่านไปจนครบหนึ่งเดือน เด็กๆทุกคนต่างตื่นเต้นที่จะนำต้นไม้ของตนมาโชว์ ครูมาลีจัดโต๊ะยาวไว้หน้าชั้นเรียน เพื่อให้เด็กๆวางกระถางต้นไม้ของตนลงไป ต้นไม้ของฟ้าออกดอกสีชมพูสวยงาม ส่วนของเบนก็สูงใหญ่ จนเพื่อนๆต่างชมว่า ต้องได้รางวัลแน่ๆ แต่ต้นกลับยืนเงียบอยู่ข้างหลัง เขาถือกระถางที่มีแต่ดินเปล่า ไม่มีต้นไม้แม้แต่น้อย เพื่อนบางคนหัวเราะ บางคนพูดเย้า เอ้า ต้น ของนายไม่มีต้นไม้นี่นา ลืมปลูกหรือเปล่า ต้นยิ้มเจื่อนๆ แล้วตอบเบาๆว่า ไม่ลืมหรอก เรารดน้ำทุกวัน แต่เมล็ดมันไม่งอกจริงๆ เราไม่อยากโกหก เลยไม่ได้เอาต้นอื่นมาหลอกครู เมื่อครูมาลีเดินมาถึงหน้าโต๊ะ เธอมองดูต้นไม้ของทุกคนอย่างตั้งใจ ก่อนจะยิ้ม แล้วประกาศว่า เด็กๆ ผู้ชนะของกิจกรรมนี้คือ ต้น ทุกคนตกใจ เสียงซุบซิบดังขึ้นทันที ฟ้าถามด้วยความสงสัยว่า แต่ของต้นไม่มีต้นไม้นี่คะครู ทำไมถึงชนะคะ ครูมาลียิ้มอ่อนโยน และพูดเสียงนุ่มว่า เมล็ดพันธุ์ที่ครูแจกให้ทุกคน เป็นเมล็ดพันธุ์ที่ผ่านการต้มสุกแล้ว มันไม่มีวันงอก ครูอยากรู้ว่าใครจะซื่อสัตย์ ไม่โกหก ไม่หลอกครูด้วยต้นอื่น ครูดีใจมาก ที่ต้นเลือกพูดความจริง นี่ล่ะค่ะ คือความงดงามของคนซื่อสัตย์ ทันใดนั้น บรรยากาศในห้องก็เงียบลง เพื่อนๆหลายคนก้มหน้าด้วยความละอาย ส่วนต้นยืนเขิน แต่ยิ้มออกมาเพราะในใจของเขารู้ดีว่า ความจริงแม้จะไม่มีดอกไม้สวยงาม แต่กลับงอกงามอยู่ในหัวใจ ครูมาลีมองนักเรียนทุกคนแล้วกล่าวปิดท้ายว่า จำไว้นะลูกๆ ความซื่อสัตย์สำคัญกว่าความสวยงามภายนอก เพราะความดีในใจจะเติบโตเป็นต้นไม้ที่แข็งแรงและงดงามที่สุด เสียงปรบมือดังขึ้นในห้องเรียน วันนั้นเด็กทุกคนได้เรียนรู้ว่า ความซื่อสัตย์คือรางวัลที่ยิ่งใหญ่กว่ารางวัลใดบนโลกนี้